ถ้าเราแนะนำการปฏิบัติหรือว่าการจัดการกับความเครียดอะไรระดับหนึ่งแล้วเนี่ยคนไข้ก็ยังนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยก็อันนั้นก็คงจะ
อืม
มียาที่สามารถที่จะช่วยได้นะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
เราไม่จำเป็นจะต้องทนทุกข์ทรมานกับอาการผิดปกติของเรานะครับ
อืมๆอ๋อ
ค่
ฮะ
ค่ะ
ะ
เพราะเราชอบพูดกันบ่อย ๆ นะอาจารย์เอิงบอกอย่าไปทานยานอนหลับเลย
อ๋อ
เราเห็นเพื่อนเรา
อ๋อ
เอ่อนอนไม่
ครับ
เดี๋ยวติด
หลับอย่างเงี้ย
ครับ
เดี๋ยวติด
อา
เดี๋ยวมันจะเป็นนู่นเป็นนี่
ครับ
แต่จริง ๆ ยานอนหลับทานได้ใช่ไหมอาจารย์
อืม
ถ้ามันจำเป็นจริง ๆ
ครับใช่ครับฮะก็ที่เรากังวลอ่าแล้วไม่อยากให้อ่ากินยานอนหลับกันพร่ำเพรื่อก็
เออ ค่ะ
ค่ะ
คือมันมีผลที่จะทำให้ติดได้นะครับฮะ
อืม อ๋อเหรออาจารย์
ติดก็คือหมายถึงว่า
ค่ะ
อ่า ถ้าเรากินปริมาณเท่าเดิมบางทีมันไม่หลับเราก็ต้องเพิ่มขึ้นฮะแล้วก็
อืม อืม
อืม
ต้องกินอ่าถี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ติด
ครับฮะแต่ถามว่าตัวยานอนหลับเนี่ยมันเป็น อันตรายกับร่างกายถึงระบบต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็ไม่ได้รุนแรงถึงขนาดนั้นนะครับฮะ
อา
อืม
แม้แต่ที่เราเคยกังวลว่าเอ๊ะมันจะมีผลต่อความจำไหม
อืม
อา
อาค่ะ
อ่าก็
สมองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ฮะใช่ครับ อ่าการวิจัยเนี่ยมันก็มีทั้งบอกว่าเกี่ยว
อืม
แล้วก็มีการวิจัยที่บอกว่าโอ้ก็ไม่ได้มีผลอะไรอย่าง
อ๋อ ค่ะ
อ๋
เงี้ยนะครับคือก็
ค่ะ
อ
แต่ว่าอะไรที่มันมีผลกับสมองเราเนี่ยเราก็ระวังไว้ก่อน
ค่
อื
อ่าก็ดีนะครับ
ะ
ม
ฮะอย่างมีการวิจัยก็พบว่าอ่าเหมือนบางทีมันทำให้อาการโรคเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้
ค่ะ มาก
สูงขึ้นอะไร
อ๋อ
ขึ้นอืม
อย่างเงี้ยนะครับฮะแต่ว่าก็คือสรุปว่า อ่า
ยังไม่แน่นอนค่ะ
อ่าใช่ครับมีการวิจัยที่บอกว่าเป็นอย่างนี้แต่ก็มีวิจัยที่
ค่ะ
อืม
อ่าบอกว่าไม่ได้มีผลเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะไม่มี
อื
นะครับฮะ
ค่ะ
ม
แต่ที่ต้องระวังอีกอันก็คือถ้าเป็นผู้สูงอายุ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าทานยานอนหลับเนี่ยบางทีพอสูงอายุในการขับยาออกจากร่างกายเนี่ยมันก็อาจจะลดลงอะไรเงี้ยก็ทำให้ยาเนี่ยมันสะสมได้นะครับก็
ค่ะค่ะ อา
อืม
ที่จะมีผลกระทบคือการล้มนะครับแล้วก็พอผู้สูงอายุ
อ๋อใช
อ๋อ
เราก็ต้องระวังเรื่องของ
่ ค่ะ
การล้มอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะ
อื
อ๋อ
ครับ
ม
นึกออกแล้ว
ก็
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องใช้ใช้ได้นะครับแต่ก็ต้องใช้ด้วยความคือเราเราต้องระมัดระวังไว้ก่อนนะค
ค่ะ
อือ ๆ ๆ ๆ
รับคงต้องแนะนำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
อืมค่ะ
ม
ทีนี้ถ้าเกิดเราทาน อะ อะ คุณหมอให้ยามาแล้ว
ค่ะ
เราก็พอถึงสักพักหนึ่งเราจะหยุด หยุดยาอาจารย์
ครับ
แล้วกลับไปนอนไม่หลับอีกแล้วอะค่ะ
ครับ
คืออาจจะหยุดพักหนึ่งกลับไปนอนไม่หลับอีกแล้ว เราก็ต้องกลับมาทานอีกไหมคะ หรือว่า คือเรามีอาการนอนไม่หลับอย่างเงี้ยไปยาวนาน เราจะต้องทานยาตลอดไปไหมคะ
ครับ
หรือว่า
ครับ
พอเราฝึกร่างกายตัวเองแล้วเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องกลับไปทานยาได้อีก คือไม่ต้องติดอีกแล้วอะค่ะ
ใช่ครับก็คือถ้ามาหาแพทย์เนี่ยเราก็จะไม่ได้สั่งยานอนหลับให้อย่างเดียวเนาะ
ค่ะค่ะ
อืม
เอ่อถ้ามีเรื่องที่เครียดเราก็
ค่ะ
อ่าให้กำลังใจบ้างให้การช่วยเหลือบ้าง
อื ม
อ๋
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะค่ะ
อ
ครับฮะ
ค่ะ
ให้การแนะนำวิธีการจัดการกับปัญหาหรือความเครียดอะไรต่างๆนะครับฮะ
ค่
อืม
หรือบางทีต้อง
ะ
อ่าถึงกับต้องทำจิตบำบัดอะไรทำนอง
ใช
อ
เนี้ย่นะครับกรณี
แบบว่า
ืม
ที่มี อ่าอะไรอะความทุกข์หรือว่ามีปมอะไรในใจเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับฮะ ก็เราคงจะทำอย่างนั้นด้วยนะครับฮะแล้วก็
อืม
อ่าคงจะแนะนำวิธีการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องสำหรับ
อืม ค่ะ
อ่าเป็นสุขอนามัยของการนอนนะครับฮะที่
ค่ะ
อืม
อ่าคนไข้ก็ต้องปฏิบัติถูกต้องนะครับ
อืม
อ่ากรณีที่โอ้เราก็ทำทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังนอนไม่หลับนะครับฮะก็ถ้ายังมีความจำเป็นต้องรับประทานยาก็สามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ ทานได
อ่ารับประทาน้ได้นะครับฮะก็คือขอให้อยู่ในอ่าอะไรอะมีคนที่อ่าคอยติดตามไม่ใช่
รับประทานได้ คอย
อืม
เรากินแบบไปเรื่อยๆ
ติดตาม
ค่
อ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ะๆๆ
า
ฮะ
อืม